Littlezohoro สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์รายเดือน ประจำเดือนกันยายนนะคะ พศสองห้าหกสามนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือว่าราศีมิถุนนะ แล้วแต่คุณจะชอบเลยว่าจะเป็นคำไหน อ่ะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ก็คือช่องเราจะหมายถึงผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเองนะคะ ขอดูโพสต์แป๊บนึง <laughs> อ่ะ แล้วก็ช่องเรานะคะใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาราศีตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หากใครทราบลัคนา ลัคนาจะแบ่งโดยใช้เวลาเกิดนะ หากใครทราบอยู่แล้วก็ดูได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่รู้ลัคนาจะดูตามราศีไปก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าดูตามลัคนามันก็จะแม่นกว่านะ มันจะตรงกับตัวของคุณทุกอย่างเลยในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ แต่ว่าใครที่ไม่รู้เวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่ารู้ชั่วโมงว่าเราเกิดประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงเงี้ย คุณสามารถไปเช็คช่วงลัคนาราศีของคุณได้นะคะ ที่ Littlezohoro Facebook Page นั่นเองนะคะ เราทำตารางเทียบอย่างง่ายไว้ แต่มันก็จะไม่ได้แบบ exactly หรือเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันก็พอจะเป็นไกด์ไลน์เพื่อที่จะให้คุณได้เลือกคลิปในการเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ดูดวงฟรีให้มันถูกอันนะนะ มันก็จะได้แบบแม่นๆเนาะใช่ไหมอ่ะ มาค่ะ ขอสับไพ่สักครู่นะ ใจเย็นๆนะคะ ชาวเมถุน เรารู้ว่าคุณเป็นคนที่รวดเร็วว่องไวคล่องแคล่ว <laughs> รอเราแป๊บหนึ่งนะ ฟังแม่หมอคุยไปพลางๆ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกๆแชร์คอมเมนต์ที่มีให้กันเลย หากใครชอบนะคะ หากคุณชอบการอ่านไพ่ของ Channel เรา ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปเรานะคะ ให้เพื่อนคุณได้ดูด้วยนะ เราใช้ไพ่สามสำรับนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่นะ ออกคำพยากรณ์ทุกเรื่องราวให้กับคุณ และอีกสองสำรับนะคะ จะเป็นคำพยากรณ์ในเรื่องราวของพลังงานความรักภาพรวมของผู้ที่เกิดลัคนาราศีคุณ แล้วก็คำแนะนำในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะนะคะ แต่สามารถแอพพลายไปใช้เรื่องอื่นได้นะ อ่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สิบใบ อุ๊ สักครู่นะ มันไม่งามอ่ะ ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่เก้าดาบนะคะ Nine of Swords นะคะ คนเมถุนคุณกำลังคิดมาก คุณกำลังเครียด นอนไม่หลับอดหลับอดนอน เพราะว่ากังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่หรือเปล่า คือความคิดของคุณมันค่อนข้างไร้ระเบียบอะนะ บางทีคุณอาจจะแบบคิดหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน บางทีหลายๆคนก็อาจจะคิดในเรื่องราวที่ยังมาไม่ถึง บางคนก็กังวลนะคะว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หรืออะไรแบบนี้นะ ความคิดมันค่อนข้างมีหลายสิ่งหลายอย่างปนเปและอยู่ในหัวคุณตอนนี้แล้วมันยังไม่ถูกจัดระเบียบนะ อ่ะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ Temperance นะคะ ชัดเจนนะคะ เดือนนี้นะคะ กันยายนคุณจำเป็นจะต้องปรับสมดุลในตัวของตัวในตัวเองอ่ะ อืม ปรับสมดุลทางด้านความคิดอารมณ์ความรู้สึกประมาณนี้นะ ไพ่ Temperance เนี่ย คือนอกจากมันจะปรับสมดุลภายในของตัวคุณแล้วบางทีมันอาจจะต้องแบบสิ่งสำคัญที่สุดในช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะ มันเป็นการที่คุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ สภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ เพื่อให้คุณเอาตัวรอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กับสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ อ่า หรือใครหลายๆคนอาจจะมีการเดินทางบ่อย มีเกณฑ์โยกย้าย ถ่ายเท แลกเปลี่ยน เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่หรืออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะ ใบที่สามนะคะ เป็น Nine of Wands นะคะ Nine of Wands เป็นอัศวินถือไม้เท้านั่นเองนะ ขอขยับแป๊บนึง อยากให้เห็นไพ่ชัดๆนะ ขยับเยอะไปไหม อ่ะ โอเค สวย อ่ะ Nine of Wands นะคะ ชัดเจน สองใบนี้ คุณไม่อยากเดินทาง หรือว่าคุณอยากเดินทางแล้วคุณไม่ได้ไปหรือเปล่า นะ มันเป็นไพ่ของการเดินทางที่ชัดเจนมากเลย อยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย อยากกลับไปในที่เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยไหม นะ มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ ใครกำลังมองหางาน ใครกำลังจะโยกย้าย ถามว่าจะได้เดินทางไหม คุณก็มีเกณฑ์ที่จะไปนะ ไพ่ Three of Cups นะคะ Three of Cups นะคะ ไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยบอกมาว่า เนี่ย คุณไม่ต้องกังวลหรอก ในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอย ข่าวที่คุณคาดหวัง หากคุณรอคอยการติดต่อเรื่องงาน เรื่องคือข่าวสารจากคนรอบๆข้างจากเพื่อนคุณจากคนที่คุณรัก คุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวสารนั้นเหมือนกันนะ ได้ข่าวจากตัวเขา แต่มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะส่งข้อความมาหาคุณหรืออะไรแบบนี้นะ อ่า ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่ Five Wands นะคะ Five Wands บอกมาว่าบางทีคนรอบๆข้างตัวคุณน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน บางทีมันมีความคิดเห็นที่มันไม่ตรงกัน แต่ว่าคนเมถุนเป็นคนที่คิดเร็วนะคะ คนรอบๆข้างคุณเขาอาจจะตามคุณไม่ทัน ดังนั้นหากจะต้องแลกเปลี่ยนความเห็นหรือว่าทำงานโดยเฉพาะงานประสานงานนะคะ คุณจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจารอมชอมนะคะ นะ ระวังการมีปากเสียงกันกับเพื่อนร่วมงานด้วย เพราะว่าความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็คุยกันไม่รู้เรื่องอะพูดง่ายๆ ไพ่ใบถัดมานะคะ เป็นไพ่ The Lovers นะคะ เป็นไพ่คู่รักนั่นเอง เป็นไพ่ที่บรรยากาศดูดีมากเลยเห็นไหม เดือนนี้คนเมถุนนะคะ น่าจะเจอสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมี passion สิ่งที่มี passion ไปง่ายๆว่า อะไรก็ตามที่คุณรักที่จะทำ อะไรก็ตามที่คุณทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันสดชื่น มันมีพลังงาน มัน active มันรู้สึกมันเติมเต็ม สิ่งนี้คือใช่สำหรับฉัน คุณจะได้เจอสิ่งสิ่งนั้นหากคุณตามหาอยู่นะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักเหมือนกัน หรือบางครั้งคุณอาจจะต้องเจอกับ เขาเรียกว่าอะไร บางครั้งมันแปลว่า choice ได้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องบอกเป็น option ไว้ บางทีเนี่ย เนี่ย มันมี temporary มันก็คือกลับซ้ายกลับขวากลับไปกลับมาใช่ป่ะ บางทีมันอาจจะมีทางแยก ทางแยกแบบ มันดูแล้วมันยังไม่ใช่ทางใหญ่อะนะ บางทีคุณอาจจะต้องเลือก เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ไปก่อน นั่นไงมาแล้ว สิบดาบนะคะ บางคนน่าจะเจอเรื่องราวของ เราสองสามคนหรือเราหลายๆคนอะไรอย่างนี้นะบางทีคุณอาจจะต้องเลือกที่จะจบความสัมพันธ์กับบางคนเพื่อที่จะทำให้บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันสามารถดำเนินการต่อไปได้หรือทำให้ชีวิตของคุณ move on ต่อไปได้หรืออะไรแบบนี้บางทีคุณอาจจะต้องเลือกจบบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะมันก็เลยทำให้คุณคิดมากเครียดมากนอนไม่หลับ นอนหลับแล้วก็ยังหลับไม่สนิทตื่นมาตกใจอีกด้วยซ้ำเนี่ยมันดูแบบ มันติดค้างในใจมันตกค้างในความคิดความคิดคุณมันไร้ระเบียบไงที่เราบอกอ่ะอืม มาดูอีกสามใบกัน สองเหรียญคุณเห็นไหมว่าเหมือนกันเป๊ะเลยแต่อันเนี้ยมันเป็นการปรับสมดุลแบบภายในภาพรวมนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นธาตุดินนะมันเป็นเรื่องของ material มันเป็นสิ่งที่คุณจับต้องได้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นเป็นรูปธรรมนะคะอันนี้มันเป็นนามธรรมด้วยไงอ่ะมันก็อาจจะมีการปรับสมดุลเรื่องของเงินทองด้วยไหมหลายๆท่านน่าจะเครียดกับเรื่องราวของหนี้สินนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินคุณกำลังเร่งที่จะทำงานหาเงินการโยกย้ายเปลี่ยนงานอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปเพื่อการใช้หนี้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคุณนะคนเมถุนบางคนนะคะ ใบถัดมาเป็นไพ่หนึ่งถ้วยจักรวาลจะมอบโอกาสที่ดีให้คุณนะคะให้คุณได้แก้ปัญหานี้แต่ว่าขอให้คุณได้แก้ปัญหาให้ ขอให้คุณน่ะตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเนี่ยให้มันชัดเจนแล้วให้เขาเรียกว่ามัน sustain เนาะมันก็จะแบบคือแก้ปัญหาให้มันแบบจบสิ้นจริงๆสักทีไม่ใช่เป็นการประคับประคองรักษาตามอาการไปคุณจะได้โอกาสในการแก้ไขและทำเหตุการณ์ทำชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะคะไพ่ใบจบเป็นไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยมันเป็นไพ่ที่มันเหมือน completion ในเรื่องของ material มันเป็น completion แบบจุดสมดุลจุดสมบูรณ์ที่ มันควรจะเป็นในสถานการณ์นี้นะคะในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ด้วยชัดเจนนะ ใครที่รอคอยสมาชิกกลับบ้านนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกันด้วยนะแล้วก็ อ่ะมาเรื่องมาเริ่มต้น กันที่เรื่องของการงานดีกว่า การงานเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคนที่ทำงานประจำระวังปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะแต่คุณสามารถทำงานไปเรื่อยๆได้ไหมได้นะคะโปรเจกต์อะไรที่ทำมาอย่างเนิ่นนานยาวนานแล้วไม่เสร็จสักทีหากคุณตั้งใจจะปิดจ็อบคุณจะปิดได้แน่นอนนะแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยคุณปิดได้หนึ่งรอจังหวะโอกาสให้ดีๆสองคุณวางแผนให้ดีหน่อยคือวางแผนในที่นี้คือเหมือนกับว่าคุณสะดวกที่จะทำตอนไหนคุณต้องจัดสเกจดูแล้วคุณจะต้องแบบ รับผิดชอบแล้วก็มีวินัยในตัวเองเหมือนกันนะมันถึงจะเสร็จนะคะสองคุณสามารถขอความช่วยเหลือกับคนรอบๆข้างได้แต่ว่าต้องใช้การประนีประนอมในการพูดคือพูดจาแบบดีๆกันนะคะ พูดจาดีๆบางทีมันอาจจะไม่ได้ใช้แค่เหตุผลนะบางครั้งเนี่ยเดือนนี้เหตุผลมันอาจจะไม่ได้ทำให้คนทำงานให้เราเพราะฉะนั้นเดือนนี้มันจะต้องจ่ายงานให้มันถูกคนนะคะแล้วก็ถ้าคิดว่าสิ่งนี้มันจะช่วยให้ทำทำแล้วมันสำเร็จมันแก้ปัญหาได้ให้ทำทันทีนะ อันนี้คือจากในไพ่นะคะมันมี buddy มันมีคนที่เขาให้ความร่วมมือคุณเป็นอย่างดีมันก็มีอยู่เหมือนกันคุณไปหาให้ถูกคนก็พอ สำหรับคนที่มีความเห็นไม่ตรงกันกับคุณคุณก็ห่างๆเขาไว้หน่อยแต่ถ้าจำเป็นจะต้องทำงานร่วมกันก็ พูดจากันแบบใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกังวลยังไม่ต้องคิดมากแล้วก็อะไรที่มันยังมาไม่ถึงยังไม่ต้องไปสนใจมันนะถ้ามันมาถึงแล้วค่อยคิด เรื่องของกิจการส่วนตัวมันยังรันไปได้เรื่อยๆนะคะแต่บางทีคุณอาจจะเครียดในเรื่องราวของ ลูกค้ามันจะเป็นลูกค้าเก่าๆซะมากกว่าเรารู้สึกว่าเป็นลูกค้าเก่าๆเป็นลูกค้าขาจรอะไรแบบนี้ก็มาบ้างนะแต่ว่าเรื่องเงินนะคะขอเตือนไว้เลยว่าถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวถ้าคุณจะต้องใช้เงินก้อนบางทีคุณอาจจะต้องวางแผน เขาเรียกว่ามันเหมือนมันมีเกณฑ์ใช้เงินก้อนนะนะเพื่อที่จะเหมือนกับ ปรับเปลี่ยนธุรกิจอะให้มันอยู่ได้ให้มันไปต่อได้แต่ไม่แนะนำในการขยับขยายธุรกิจในเดือนนี้นะคะมันยังไม่เหมาะนะคือ invest ไปมันอาจจะยังไม่ได้คืนหรือกรณีที่มันได้คืนมันก็นานเรารู้สึกว่ามันนานอะอืมกับไพ่สิบใบนี้นะคะ แล้วก็หากใครทำธุรกิจหุ้นส่วนนะคะอันนี้ระวังการมีปากเสียงกับหุ้นส่วนด้วยเหมือนกันนะ นะต้องแบ่งหน้าที่กันทำให้ชัดเจนมันถึงจะเขาเรียกว่าแบ่งกันทำนะมันจะได้ไม่ทะเลาะกันอืมประมาณนี้ค่ะแล้วงานเดินทางไปได้ดีไหมงานเดินทางไปได้ดีงานเป็น job job รันไปได้ดีใครที่ทำฟรีแลนซ์ก็จะสามารถปิด job ได้แล้วก็มี job ใหม่เข้ามาเหมือนกันปิด job ได้แล้วมี job ใหม่เข้ามานะ แต่บางทีก็เวลาคุยกับลูกค้านะก็คุยดีๆนะคะบางทีอาจจะเจอลูกค้าแบบยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มนิดนึงแหละมันเป็นเรื่องปกติคือทุกคนนะนะคะมันจะเจอคนรอบข้างที่ปัญหาเดิมๆนะคะนะที่เราจะต้องเจออยู่ซึ่งมันแก้ไม่ได้อันนี้ให้ทำใจนะมันแก้ไม่ได้ก็คือทำใจโอเคนะเนี่ยแก้ไม่ได้ก็ทำใจปิดไม่ได้ก็ทำใจไปอ่ะ ปัญหาไหนก็แก้ได้ก็แก้ไปแต่ว่าตามจังหวะเวลาและโอกาสนะคะ เราก็มีเรื่องอะไรอีกหรอ อืม เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันยังไม่มีนะแต่ถ้าใครคาดหวังในการ rotate ตำแหน่งอ่ะมันยังพอได้แต่ใครที่ตกงานอยู่แล้วจะได้งานใหม่ไหมบางทีคุณอาจจะต้องใช้เส้นสายใช้ความสัมพันธ์หรือคนที่แนะนำนะช่วยเราเรามองว่ามันน่าจะช่วยคุณได้คนแนะนำก็เหมือนคนใกล้ตัวคนสนิทคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นญาติคุณก็ได้นะคะมันน่าจะพอช่วยคุณได้แต่ว่างานที่คุณได้บางทีมันอาจจะไกลบ้านหน่อยนะในช่วงช่วงเดือนนี้อืม มาดูเรื่องของการเงิน ไม่แนะนำให้ invest นะคะใครที่ลงทุนอยู่ถามว่าลงทุนดีไหม ไม่ค่อยแนะนำเลยในช่วงเนี้ยพยายามประคับประคองสถานการณ์ปัจจุบันทางด้านการเงินของคุณไปก่อนนะแล้วก็อันที่สองอยากจะแนะนำว่าเดือนนี้ให้วางแผนการเงินนิดนึงนะคะบางทีคุณใช้จ่ายแบบเหมือนใช้ไปเรื่อยๆแล้วคุณไม่ได้อาจจะไม่ได้วางแผนการเงินให้ดีและถ้าหากมันมีเงินที่จะต้องจ่ายไปแบบจ่ายเงินก้อนอะไม่ได้ plan ไว้ unplan อะรายจ่ายที่มัน unplan อะมันจะลำบากเพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่อันนี้ด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะมีเกณฑ์สูงมากในชาวเมถุนบางคนที่อาจจะต้องใช้จ่ายไปกับหนึ่งคือเรื่องการเดินทางสองคือเรื่องการรักษาสุขภาพนะคะให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยสุขภาพคุณก็เสียเงินคุณก็เสียเวลาคุณก็เสียสุขภาพจิตคุณก็เสียไพ่มันขึ้นมาประมาณเนี้ยก็ ถ้าใครจะต้องเดินทางบ่อยนะอยากเตือนให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมามันจะเจ็บหนัก ขับรถไม่ต้องเร็วนะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะช้าๆถึงเหมือนกันนะ อ่า สำคัญมากจริงๆ พอไพ่สิบดาบขึ้นมามันค่อนข้างจะเอฟเฟกต์กับเรื่องของสุขภาพให้ระวังแกนกระดูกสันหลังด้วยนะคะ มันเป็นจุดเสี่ยงนะ ถ้าใครมีโรคประมาณนี้อยู่แล้วอ่ะ หรือว่าปวดหลังบ่อยๆอ่ะ เดือนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สอง ให้ระมัดระวังเรื่องไมเกรนนะคะ ความเครียดความดัน ความดันจริงๆมันไม่ค่อยไม่ค่อยถึงหรอก แต่ว่าความเครียดมันจะอาจจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ประมาณนี้ล่ะ อ่ะ มาถึงเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ หลายๆท่านน่าจะรอคอยอยู่ คนโสดมีโอกาสที่ ต้องบอกว่าโสดแบบ โสดแบบมีเก่าอ่ะ อืม โสดแบบมีคนเก่าๆอะไรเงี้ย คนเก่าๆมันมีแววจะกลับมานะคุณ คนที่คุณเคยคบ คนที่คุณเคยแบบ คือไม่ว่าคุณจะมีแฟนแล้วหรือคุณจะยังโสดอยู่ บอกเลยว่ามันก็มีโอกาสที่คนหน้าเก่าๆ คนคุยเก่าๆ แฟนเก่ากิ๊กเก่ามีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันอีกนะคะ มีโอกาสได้เจอกันตามงานสังสรรค์หรือว่าตามร้านอาหารตามการเข้าสังคมเรื่อยๆ หรือตามโซเชียลมีเดียมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกัน ใครที่รอแฟนเก่าอยู่คุณมีโอกาส ถ้าเขายังโสดอยู่นะ และคุณยังโสดอยู่นะ มันก็มีแววที่จะได้กลับมาคุยกันและกลับมา return กันเหมือนกัน กลับมา return หมายความว่า กลับมาปรับความเข้าใจคุยกันและคืนดีกันอะไรประมาณนี้ ถามว่ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์ต่อไหมหรอ มันมีอยู่สอง option นะ มันเห็นพลังงานสองสายที่มันแตกต่างกันนั่นแหละ สายแรกก็คือกลับมาคุยกันเป็นเพื่อนนะคะ คือมันสบายใจกว่า แต่มันอาจจะพัฒนาไปได้ไหม ไม่แน่นะ ไม่แน่ ถ้าพวกคุณเข้าใจกันมากพอเนี่ย ถ้าพวกคุณปรับตัวเข้ากันได้ ถ้าพวกคุณเข้าใจกันมากพอ ความคิดมันไปด้วยกันได้ มันมีเลเวอร์ มันมีสิบเหรียญ ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะพัฒนากันไปได้นะ หากคุณทั้งคู่อยู่ใน สถานภาพที่มันไปได้ ก็คือโสดและไม่มีพันธะนั่นแหละ อืม อ่ะ แต่ถ้ามันมีพันธะนะ บางทีมันอาจจะต้องเลือก มันอาจจะต้องเลือก มันอาจจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงกันแน่นะ เพราะมันมีไพ่สิบดาบขึ้นมา บางครั้งมันอาจจะต้องจบลงด้วยความเจ็บปวดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ย แต่บางครั้งมันก็จำเป็นนะคะ เพราะว่า ไพ่ Lover อ่ะ มันเป็น choice บางทีมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปรับสมดุลชีวิต มันอาจจะถึงเวลาแล้วไหมที่คุณอาจจะต้องเคลียร์เรื่องราวของความเครียดหรือสิ่งที่คุณคิดมากเพื่อที่จะเลือกใครสักคนอะไรแบบนี้นะคะ นะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะความเจ็บปวดนั้นมันจะอยู่กับคุณไม่นานหรอก ความเจ็บปวดนั้นมันจะอยู่กับคุณไม่นานนะ นะคะ เดี๋ยวมันก็จะหายไป โอเคไหม แต่ถ้าคุณไม่เลือกที่จะทำอะไรเลยอะสิบเหรียญที่คุณอยากได้คุณจะไม่ได้นะคะ ครอบครัวที่สุขสมหวัง ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงและยั่งยืนนาน มันจะไม่ได้นะ แล้วความสุขทางใจอะ ความสุขภายในใจของคุณน่ะ มันก็จะไม่ได้นะ รักเราหลายๆคนบางทีอะ มันจะมี มันจะแลดูมีความพึงพอใจและความสุขอยู่ช่วงชีวิตหนึ่งเท่านั้นแหละ แต่พอแบบอยู่นานไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะกลายเป็นสั่งสม toxic สะสมอยู่ภายในใจคุณ แล้วมันกลายจะเป็นคุณที่ว้าวุ่นใจไปเอง อ่ะ มาดูพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนที่ คนคุย คนคุย อ่ะ คนคุย คนคุยช่วงนี้อาจจะงอนกัน อาจจะคิดมากนะคะ อาจจะฟุ้งซ่าน เพราะว่าเขาก็คุยกับคนอื่นด้วย หรือคุณคุยกับคนอื่นด้วย มันก็มี potential สูงเหมือนกันที่บอกเลยว่า อย่าเพิ่งคาดหวังความมั่นคงหรือความชัดเจนใดๆอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นถ้าคุณคาดหวังความชัดเจนหรือบีบบังคับให้เขาให้สถานะคุณบางทีเนี่ยเรามองว่ามันเร่งรีบเกินไปไหม ถ้าเขาไม่พร้อมที่จะให้สถานะกับคุณ มันอาจจะนำไปสู่เหตุการณ์เลิกคุยเลิกรากันได้เหมือนกัน อ่ะ สมมุติอยากจะคุย อ่ะ ไม่ใช่สมมุติสิ สำหรับสถานะคนคุยนะคะ ถ้าอยาก ถ้ายังอยากมีเขาอยู่อ่ะ ก็คุณก็คุยไปก่อน แต่คุณอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ คุณก็ค่อยๆ ประคับประคองความรู้สึกของคุณไปนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีเขาอยู่นะ คือแม่หมอจะไม่บอกนะว่าให้คุณทำอะไรหรือไม่ทำอะไรนะคะ อะไรดี อะไรไม่ดี อะไรถูกผิด คุณรู้ดีอยู่แล้วนะ แล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ โตๆกันแล้วเนาะ แค่จะบอกว่าใครถ้ายังอยากมีเขาอยู่ คุณก็คุยดีๆ แต่อย่าไปบีบคั้นเขานะคะ เพราะว่า คนเราอ่ะ ถ้าเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ที่มันไม่พร้อมอ่ะ ในความรักอ่ะ ฟาวเดชั่นของความสัมพันธ์อ่ะ มันก็ไม่มั่นคง มันก็ไม่ชัดเจน แล้วมันไม่มีทางที่จะมั่นคงได้เลยนะ เอาล่ะ มาถึงคนมีคู่กันบ้าง คนมีคู่มีเรื่องอะไรดีๆไหม เฮ้ย มันมีเรื่องดีๆอยู่เหมือนกันนะ คือคนที่แบบเป็น long distance relationship อะ มันจะได้เจอกัน แล้วมันจะมีโอกาสได้แบบใช้ช่วงเวลาดีๆที่มีคุณภาพด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพูดคุยการวิดีโอคอล การมาหากันเป็นไปได้หมดเลยนะ อยู่ที่ ความใกล้ชิดของพวกคุณสองคนน่ะ มีแค่ไหน แต่บางคู่บางคนเราบอกแล้วนะว่ามันมีโอกาสที่จะจบสิ้นไปได้เหมือนกัน เพราะมันทนไม่ไหว มันเครียด มันรู้สึกว่ามันไกล แล้วมันรู้สึกว่าอยากไปหาจังเลย แต่บางทีมันไปหาไม่ได้ นะ บางทีมันอาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บล็อกไว้กั้นไว้ เขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อในการไปหากัน บางทีมันอาจจะแบบเงียบไปนานมาก แต่บอกเลยว่าถ้ามันมีอยู่หลายๆ scenario ที่มันเป็นไปได้นะคะ คือถ้าคุณไม่ได้คุยกันนานแล้วอะมีโอกาสที่คุณจะได้ข่าวเขา มีโอกาสที่จะได้คุยกันแน่นอน แต่บางคู่บางคนถ้าทนไม่ไหว รู้สึกว่าคุยกันแล้วก็ทะเลาะกันทุกที คุยกันแล้วทะเลาะกันทุกที เนี่ย กลุ่มเนี้ย คุณมีแนวโน้มที่คุณจะเลือกคนใหม่แล้วคุณจะจบกับคนเก่า นี่ไง สองเหรียญ นะ อืม เขาเรียกว่าเหมือนกับแก้ไขสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น คุณมีแนวโน้มที่จะทำแบบนั้น เพราะคุณอยากจะมีความสุข คุณอยากจะได้สิบเหรียญ คุณอยากจะได้ครอบครัวและความมั่นคงในความสัมพันธ์อันนี้ คุณอาจจะต้อง ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะ อาจจะต้องเลือกอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ มาดูพลังงานจากไพ่ Oracle กันบ้าง ขอไพ่ Oracle สามใบสรุปพลังงานความรักความสัมพันธ์ของคนราศีเมถุนหน่อยในเดือนนี้ ใบแรกออกมาเป็น Sudden Separate นั่นไง นี่ไง Sudden Separate ชัดเจนมากคนเมถุนบางคนนะ มันจะโดดเด่นในลักษณะของคู่ที่คบทางไกล บางทีอ่ะมันก็ on off on off อยู่อย่างนี้ ถ้าใครเป็นสถานการณ์แบบนี้นะบอกเลยว่ามันก็คงจะยัง on off อยู่นะจ๊ะ อืม แต่ถามว่ามันจะออฟไปเลยไหม เงียบหายจบกันไปเลยไหม มันแล้วแต่คุณนะ ว่าคุณจะปล่อยให้จบหรือเขาจะปล่อยให้จบ เพราะความสัมพันธ์เราจะบอกเสมอว่ามันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าเขายังอยากกลับมาแล้วคุณยังอยากมีเขาอยู่ มันก็จะได้กลับมาคุยกันแน่นอนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ บอกเลยว่ามันก็จะจบเลย เพราะมันมีสิบดาบ เพราะอีกฝ่ายอาจจะทน มันจะมีบางคนนะ บางฝ่ายที่ทนความเจ็บปวดและทนความทุกข์นี้ไม่ไหว แล้วไม่อยากจะกลับไปเจออีกแล้ว ก็ยินดีที่จะไปเลยอะไรแบบนี้ อืม ใบที่สองนะคะ Goddess of Fire มันก็จะ เป็นเหมือนพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ พลังงานธาตุไฟก็คือพลังงานของความร่าเริงสดใส ความแอคทีฟ ความกระฉับกระเฉง ความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีคู่ หรือยังมีคนคุย ยังมีคนคบ ถ้าคุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ มันจะมีความสนุกสนาน ความร่าเริง ความรักที่มีไฟ มันก็สดชื่น เร่าร้อน ถูกไหม เออ ความรักความสัมพันธ์ดีอยู่ เรื่องบนเตียงก็อาจจะยังดีอยู่ในบางคู่บางคนนะคะ เนี่ยมันชัดเจน นะจ๊ะ นี่เห็นไหม อ่า ใครที่เดทนะ ใครที่เดทนะ มีโอกาสนะ บางทีอาจจะแบบ one night stand ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่คุณนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ดูแลตัวเองนะจ๊ะ นะ เพราะว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะเจอคนธาตุไฟอ่ะ มันชัดเจนว่าคนโสดมีโอกาสเจอคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่โดดเด่นมากๆ ไฟก็เป็นเมษสิงห์ธนู คนกลุ่มนี้นะคะ เขาจะแบบเหมือนมีเสน่ห์ทางเพศอะแบบเขาเรียกอะไรดึงแรงดึงดูดระหว่างเพศค่อนข้างชัดเจนแบบ มันอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องหน้าตาดีนะคุณ แต่แค่รู้สึกว่าคนคนนี้คุยกันแล้วมันดึงดูดเราจังเลย กลุ่มคนธาตุน้ำนะคะ ก็จะเป็น อ่า มีน มีนกรกฎนะคะ แล้วก็พฤศจิกนะ กลุ่มคนธาตุน้ำเขาจะมาในสายนิ่มนวล บางคนจะมีเสน่ห์แบบลึกลับด้วยนะ คนธาตุน้ำอ่ะ คนธาตุน้ำจะเข้าสังคมเก่งนะคะ คุณอาจจะเจอเขาได้ตามงานเลี้ยง การเข้าสังคมการ ไปกินข้าวตามร้านอาหารอะไรเงี้ย เหมือนบังเอิญเจอก็ได้นะ บางทีเป็นเพื่อนของเพื่อนนะ มีก็ได้สรุปความรักความสัมพันธ์ยังเร่าร้อนอยู่นะคะ แต่บางทีเนี่ยความเร่าร้อนมันก็นำไปสู่การ หึงหวงการอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกัน แล้วมันอาจจะทำให้พวกคุณมีปากเสียงกันได้ต้องระมัดระวังด้วยนะ เขาบอกว่า we shall meet again นะคะ มันชัดเจนเลย we shall meet again นี่ไง สองเหรียญ Temperance แล้วก็หนึ่งถ้วย we shall meet again แล้วไพ่ใบนี้ด้วยนะ ใครที่รอคอยการกลับมาของคนรักนะคะ ใครที่ลุ้นอยู่ว่าคนที่เลิกกันไปนานแล้วอ่ะ มีโอกาสได้กลับมาเจอกันไหม ไพ่บอกว่ามีโอกาสนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ คำว่า we shall meet again มันค่อนข้างกว้างนะคะ meet เมื่อไหร่ล่ะ แต่เราเปิดเดือนนี้ใช่ปะ เอาเป็นว่าคุณน่าจะพอได้ข่าวสารหรือ ได้พลังงานอะไรจากเขาว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าคนที่คุณรอคอย คนที่คุณถามถึง นะ คนที่คุณรู้สึกว่าจิตวิญญาณมันผูกพัน มันมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งแน่นอน นะ ถ้าเขาเป็นคู่คุณจักรวาลจะให้ของขวัญคุณนะคะ แล้วคุณจะได้เจอกันอีกครั้งนะ อาจจะไม่ใช่เดือนนี้ มันอาจจะเป็น ปีนี้หรือปีหน้ามันก็ไม่แน่นะ แล้วแต่คนนะคะ ดวงใครดวงมันเนาะ อ่ะ ขอคำแนะนำให้กับคนเมถุนหน่อย ในเรื่องราวของความรัก ไพ่ใบแรกเขาบอกว่าเป็น true love นะคะ รักแท้นะคะ This love is a once in a lifetime นะคะ คนที่ได้เจอคู่รัก คนที่ได้เจอรักแท้ คนที่ได้เจออีกส่วนหนึ่งที่ มันเป็นจิตวิญญาณที่เข้ามา ในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า มันใช่คนเนี้ย นั่นแหละเขาบอกว่าคนที่คุณเจอมันเป็นรักแท้แล้วล่ะค่ะนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เจอนะ เขาก็บอกว่าความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ยรักแท้มันก็เจอได้แค่ครั้งเดียวในชีวิต แต่มันไม่จำเป็นจะต้องได้อยู่ด้วยกันนะ โอเคไหม นะ ใบถัดมานะคะ ใบที่สอง show simple acts of kindness นะคะ ก็คล้ายๆกับแสดงความรักแบบธรรมดานะ แสดงความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แสดงความใจดี แบบการแสดงออกง่ายๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือแสดงออกถึงความใจดีของคุณนะ A simple act of kindness can energize you and bring happiness to those around you คล้ายๆกับการที่คุณมีเมตตาปราณีนะคะ กับสิ่งรอบๆข้างกับคนรอบๆตัว ในการแสดงออกเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น สวัสดีเป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย การแสดงออกถึงความเมตตาจิตใจที่ดีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณอะเขามีความสุขขึ้นมาก แล้วมันก็จะนำความสุขกลับมาเผื่อแผ่ให้ตัวกับให้ตัวคุณด้วยนะ คำแนะนำนะคะ สิ่งเนี้ยที่ไพ่คำแนะนำสามอันเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไง มันจะทำให้คุณแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้ามันปรับทัศนคติในชีวิตเรื่องราวของความรักของคุณได้คุณลองฟังดูนะ ที่เราบอกว่าอย่างอย่างเช่น รักแท้มันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน แม่รักลูกแม่ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับลูกตลอดเวลาหรืออยู่กับเราไปจนตายถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีอะไรจีจีรังยั่งยืนสักวันหนึ่งมันอยู่ด้วยกัน แต่สักวันหนึ่งอ่ะทุกคนก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดีถูกปะอันนี้มันเป็น fact ถูกไหมแต่ว่าอะไรที่มันเป็น true love อะพลังงานความรักอันนั้นมันมีอยู่จริงๆ ให้คุณสัมผัสพลังงานความรักอันนั้นนะคะ แต่ว่า คือที่เราบอกว่ามันไม่จำเป็นต้องครอบครอง เพราะว่ามันบางครั้งอะความสัมพันธ์บางอย่าง มันก็ คือคนเรามักจะไม่ได้อะไรดั่งใจไปสมดนะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเราต้องยอมรับ แล้วก็การแสดงออกถึงความรักความเมตตาความใจดีเผื่อแผ่เผื่อแผ่ความรักออกไปให้คนรอบๆตัวคุณ มันจะนำความสุขกลับมาให้คุณในสุดท้ายท้ายสุดนะ คนที่กำลังอกหักมันสำคัญกับคุณมากเลยบางครั้งอาการที่คุณอยากได้ความรักใช่ปะคุณต้องรู้จักเผื่อแผ่ความรักให้กับคนอื่นเขาก่อนนะ อันนี้บอกเลยนะว่าใครอยากเยียวยาตัวเอง คุณต้องเริ่มต้นจากจุดนี้ เพราะจุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สุดง่ายๆ ที่คุณทำได้เอง แล้วผลลัพธ์มันดีเกินคาดอย่างที่คุณจะคาดไม่ถึงเลยล่ะ ลองดูสิถ้าไม่เชื่อนะ ใบสุดท้ายคำแนะนำสำหรับคุณ treasure your loved ones นะคะ treasure your loved ones นะคะ It is important to love others deeply มันจำเป็นมากเวลาที่คุณรักใครบางครั้งอ่ะหากคุณรักใครจริงๆนะคะ คุณก็ควรที่จะแสดงออกถึงความรักอันนั้นอย่างจริงจัง แล้วก็ deeply ก็รักแบบรักจริงรักแบบ ไม่อยากจะใช้คำว่าลึกซึ้งอะนะ อืม มันบางครั้งมันก็จำเป็นเหมือนกันที่เราจะต้องแสดงออกถึงความรักที่มีมากๆอะให้เขาได้รับรู้ว่าคุณอะรักเขามากนะคะ บางทีคนรักของคุณอาจจะอยากรู้แล้วอยากจะรู้ว่าเขาอะมีค่าสำหรับคุณแค่ไหน บางครั้งคุณต้องทำให้เขารู้เหมือนกันนะ ถ้าทำแล้วนะคะก็ปล่อยไปนะจ๊ะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ยังไม่เคยแสดงออกถึงความรักให้คนที่คุณรักเขารับรู้เลยอะ บางครั้งคุณอาจจะต้องลองดูนะ เดือนนี้มันก็จะทำให้ คือเอาตัวอย่างง่ายๆนะคะ แนะนำเลย บางคนถ้าไม่เคยบอกรักแม่ ไม่เคยกอดแม่ กลับไปกอดซะ ปีนี้คุณกอดแม่คุณบอกรักพ่อกับแม่คุณหรือยังนะ บางทีการที่คุณไปเติมเต็มในเรื่องราวของความรักหรือครอบครัว คุณอาจจะแบบรู้สึกดีนะ แล้วมันก็จะส่งผลอ้อมๆ ไปหาเรื่องราวของชีวิตคู่ความรักของคุณในอนาคตว่าคุณเองก็อาจจะรู้สึกรู้สึกดีหรือได้ความรักดีๆนั้นกลับมา หรือมันอาจจะส่งผลให้คุณรู้สึกว่า คุณเข้าใจความรักมากขึ้น ธรรมชาติของความรักมันเป็นยังไงนะ แล้วมันจะทำให้คุณทุกข์น้อยลงนะ พอคุณไม่เข้าใจมันผิดคุณก็จะ handle มันได้ถูกนั่นเอง อ่ะ ขอให้คนเมถุนนะคะ มีความสุขสมหวังทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ คุณเป็นคนฉลาดนะ คุณรู้ว่าคุณควรจะทำอะไร แต่อย่าใจร้อนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลา มันมี harmony ของมันนะ เอาล่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ และขอให้คุณโชคดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าคุณกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งในช่องเรานะจ๊ะ <laughs> ขายของนิดนึง อ่ะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ